อืม ครับสวัสดีครับตอนแล้วครับที่ซ่อมแอร์อินเวอร์เตอร์ ได DAIKIN INVERTER นะครับ ประมาณ หมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับ อ่ะรุ่นนี้นะครับ R R K E หนึ่งห้า G V สอง S นะครับ หรือคอยล์เย็นก็ F T K E หนึ่งห้า G V สอง S นะครับ ที่มีปัญหาเปิดแล้วคอยล์เย็นทำงานคอยล์ร้อนไม่ยอมทำงานนะครับ ที่ว่าไปเบิกตัว X-Pan นะครับ มาผิดนะฮะสายไม่เหมือนกัน ก็พอดีโทรไปสอบถามฝ่ายเทคนิคนะครับฝ่ายช่างก็บอกว่าสามารถ ดัดแปลงต่อสายใช้กันได้นะครับ เพราะว่าซ็อกเก็ตจะไม่เหมือนกัน และอีกอย่างคืออยากลองใช้ตัวใหม่เพราะมีสาเหตุนะครับ เพราะว่า ไอ้ตัวตัวเดิมตัวเนี้ย ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนได้ปีเดียวนะของรุ่นรุ่นเดิมเนี่ย เปลี่ยนได้ ปีไอปีเดียวก็เสียแล้วนะครับ ช่างแมวเองก็เลยอยากใช้ตัวรุ่นใหม่ด้วยว่ามันทนกว่าเดิมไหมหรือว่ายังไงนะครับ ว่ากลัวกลัวเปลี่ยนตัวตัวเดิมเนี่ย ที่เป็นรหัสเนี้ย แล้วก็ทำให้เสียง่ายเหมือนเดิมนะครับ ปีเดียวมันก็ไม่ไหวนะ ห้าปีเจ็ดปีว่าไปอย่าง <laughs> ปีเพิ่งเปลี่ยนได้แค่ปีเดียวนะครับ ก็เลยอยากอยากใช้ตัวใหม่ตัวนี้ด้วย ถึงสายจะไม่เหมือนแต่สามารถต่อได้นะฮะเดี๋ยวดูกัน โอเค รหัสก็คล้ายๆกัน ดี ซี สิบสองโวลต์เหมือนกันนะครับ สายก็ น่าจะเหมือนเหมือนกันนะฮะแต่ต่างกันซ็อกเก็ตแต่ก็เป็นรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับ รุ่นเก่านี่อาจจะผลิตไว้นานแล้วอะไรประมาณนี้เก็บไว้หลายปีแล้วอะไรเงี้ย ตัวรุ่นใหม่นี่เพิ่งผลิตอะไรประมาณนี้นะไม่แน่ใจนะครับ สีก็น่าจะเหมือนเหมือนกัน ขาวเหลืองแดงนะครับ เดี๋ยวยังไงช่างแมวขอตัดแล้วต่อสายนิดนึงนะครับ ก็จะใช้ท่อหดเนี่ยฮะเล็กๆเนี่ยฮะ หุ้มอีกทีนะครับเพราะตัวนี้ไม่โดนน้ำอยู่แล้วอยู่ในอยู่ในตรง ด้านในบอร์ดนะครับ เพราะตรงนี้ตรงนี้จะโดนความเย็นนะครับ ตัว X-Pan ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวขอต่อสายแป๊บนึงนะครับไม่สะดวกมือเดียว มันเป็นมีคอมประหยัดไฟเบอร์ห้าด้วยพี่นะนี่ก็ตัดแล้วฮะ ท่อหดสีฟ้านี่นะ สายนี่นะครับ นี่ก็ตอมเตรียมต่อแล้วก็บักกีนะครับ กีด้วย ใช้หัวแรงบักกีอีกทีนะครับ นะทำให้ดูกัน ก็พันๆต่อแล้วค่อยบักกีแล้วก็ หล่นท่อหดอีกทีนะครับ โอเคนี่ก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ ทั้งห้าเส้นอ่ะแล้วก็มาเช็คโอห์มนะครับ ตั้งคูณสิบนะครับด้วยมัลติมิเตอร์นะครับ ตัวนี้ลองวัดดูแล้วต้องต้องขึ้นทุกเส้นนะครับโอห์ม วัดแดงน้ำเงินอ่าแดงน้ำเงินก็ต้องขึ้นประมาณ อ่าห้าร้อยโอห์มนะครับ ไอ้ห้าสิบห้าสิบตั้งสิบนะครับคูณสิบ แล้วก็แดง แดงส้ม แดงส้มก็เข้าขึ้นโอห์มเท่ากันนะฮะแดงส้มแล้วก็ แดงเหลืองนะครับ ก็ประมาณห้าสิบโอห์มกันแล้วก็แดงขาว อ่ะโอห์มเท่ากันนะครับทั้งห้าเส้นนะครับ ส่วนตัวเดิมนะครับมาวัดโอห์มดู อืมขาวแดงแล้วกันนะ อ่าอันเดิมนี่ขึ้นอยู่นะครับขาวแดงขึ้น แล้วก็แดง แดงเหลืองนี่ไม่ขึ้นนะครับ แดงส้มแดงส้มก็ไม่ขึ้นนะฮะขาดไปนะครับ แดงน้ำเงิน แดงน้ำเงินก็ไม่ขึ้น แดงน้ำตาล แดงน้ำตาลก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็สรุปว่า ขาดไปนะฮะตัวนี้นี่เป็นขดลวดนะครับที่ขาดไป ก็สรุปว่าตัวตัวใหม่เนี่ย เขาจะขึ้นนะครับ อย่างอย่างอย่างตัวนี้นะฮะอย่างตัวนี้ก็มี ตัวนี้มีหกเส้นนะ ตัวนี้เป็นตัวแรกๆมั้ง
ตัวแรก
อ่าตัวแรกมีมีหกเส้นนะครับที่จะหมายว่ามีหกเส้นนะครับคือตัวนี้ แต่ตัวใหม่ ตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยจะมีห้าเส้นนะครับ สีที่หายไปคือสีอะไรเอ่ยเนี่ยนะ สีน้ำตาลนะฮะสีน้ำตาลที่หายไป ก็เหลือแดงน้ำเงิน ส้มเหลืองขาวนะครับสีน้ำตาลหายไป นะครับ ตัวใหม่ก็ก็จะเหลือแค่ห้าเส้น ก็สรุปให้ห้าเส้นเนี่ยก็ก็คือให้ขึ้นขึ้นโอห์มทุกเส้นนะครับ ก็คือถ้าไม่มีโอห์มก็คือขดลวดขาดนะครับ ตัวนี้เป็นสนามแม่เหล็กนะครับ เป็น expansion valve ตัวขดลวด หรือมองง่ายเป็นเหมือนมอเตอร์นะครับ เป็นสนามแม่เหล็กนั่นเอง โอเคก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เบาะอีกทีหนึ่ง วิธีเช็คก็วัดโอห์มดูนะครับเหมือนที่ช่างแมววัดโอห์มเมื่อกี้ ตัวนี้ก็กดให้เข้าร่องนะครับที่มีร่องอยู่ ใส่ให้ลงล็อกด้วยนะครับ นี่ตัวเนี้ยต้องง้างหน่อย ต้องให้ล็อกกับท่อทองแดงด้วยนะครับ อืม โอเคใส่ให้เข้าล็อกด้วยนะครับบางทีไม่ใช่ใส่วางไว้ข้างบนนะครับ เดี๋ยวงานเข้าอีก เดี๋ยวไม่ยอมเปิดนะครับ โอเคเดี๋ยวช่างแมวขอประกอบแผงกัน แล้วค่อยเปิดเทสดูอีกทีนะครับน่าจะโอเคนะครับ โอเคตอนนี้ก็ประกอบไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันพี่เปิดเบรกเกอร์เลยครับ
เปิดเบรกเกอร์
ครับเปิดเบรกเกอร์เปิดแอร์เลยครับ
เปิดแอร์เลยครับ
ช่างแมวเตรียมจับกระแสแล้ว
เออเฝ้าหน้าบ้านไปนั่นแหละ
อ่าเสียง expand ดังแป๊ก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 นะครับ อ่าอย่างเงี้ยถ้าเสียงเงี้ยโอเคนะครับ
คอยล์เย็นยังไม่ทำงาน
ครับไม่เป็นไรครับ
ปิดอีกครั้งนะครับ
ไม่ใช่พี่กดกดที่รีโมทอีกทีครับเนี่ย กดย้ำๆที่รีโมทครับ อ่าเริ่มทำฮะ คือได้ยินเสียง expand ดังแป๊กแป๊กแป๊กก็โอเคนะครับผ่านนะครับ แต่เงียบกิ๊บเนี่ยไม่ผ่าน
คอยล์เย็นทำงานแล้วครับ
ครับ โอเค คอยล์เย็นเริ่มทำงานนะครับมอเตอร์คอยล์เย็นเริ่มทำงานก็อยู่ที่ยี่สิบสอง ศูนย์จุดยี่สิบสองนะครับ โอเคต้องตั้งเดี๋ยวนี่ตั้งสองแอมป์อยู่ อ๋อยี่สิบแอมป์แล้วอ่า จุดสองสามนะครับ มอเตอร์คอยล์เย็นทำงานนะครับ expand เปิดนะครับตอนนี้ รอหน่วงแป๊บนึงนะครับประมาณสามนาที พอปิดเบรกเกอร์เปิดใหม่นะครับโอเคสักพักก็เสียงรีเลย์ on แต๊กนะครับ ไฟชาร์จเข้า สี่ แล้วก็รออีกแป๊บหนึ่ง รอ speed มอเตอร์ โอเคพัดลมเริ่มหมุนนะครับ กระแสเริ่ม speed นะ ศูนย์จุดสามห้า นะฮะ โอเคอ่าขึ้นมาหนึ่งแอมป์ละ โอเค หนึ่งแอมป์ อ่า speed นะ หนึ่งจุดสองสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก นะครับ สองแอมป์นะครับ โอเคคอมเพรสเซอร์ดังเงียบนะฮะรุ่นเก่าเนี่ย นี่อินเวอร์เตอร์ อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ
รุ่นใหม่จะดังกว่า
เงียบมาก ใช่รุ่นใหม่จะดังกว่า ใช่ไหมว่ารุ่นเก่านี่เงียบเลย เนี่ยเสียงยังไม่ค่อยดังนะรุ่นเก่า นิ่มเลย เสียงมีอยู่นะแต่ว่านิ่มนิ่มกว่ารุ่นใหม่อยู่นะ ที่วางขาได้มั้งสามแอมป์แล้วนะครับ สามจุดสี่ สามจุดศูนย์ อ่าเริ่มปรับ slow motion แล้วอากาศเย็นมั้ง อากาศหนาวนะวันนี้ที่กรุงเทพ โอเคผ่านนะครับขึ้นที่สองแอมป์นี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว ทำงานแล้ว ก็เริ่มอุ่นๆก็ถือว่า expand เปิดแล้วนะครับ สองจุดหกหนึ่ง นะครับ บอกว่าอากาศเย็นนะครับ โอเคครับสำหรับขอจบในทางการตรวจเช็คซ่อม แอร์บ้านอ่า DAIKIN Inverter อาร์ ยี่สิบสอง นะครับยังไงก็ ช่วยไปตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่วยในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน แอร์ Daikin อาร์ ยี่สิบสอง ก็ลองดูนะครับปัญหา โอเค